ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเกมวิ่งกินเพื่อเพิ่มน้ำหนัก ไปดูกันเลยว่าจะโหดขนาดไหนโหนาย skeleton กินตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่นะสิครับ
โอ้คุณครูกระเด็นไปนู่น
โทษทีครับคุณครู
ไปสิรออะไรล่ะ
เอาของกินน่ากินชะมัดเลยโดยเฉพาะแฮมเบอร์เกอร์ของโปรดของฉัน
มันน่า
ขยำจริงๆเลยไปเลยแล้วกัน
โน่ไม่รอแล้ว
งามงามงามอะไรชะมัดเลย ว้าว
แต่ตัวนายมันขยายมากเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรฉันชอบตัวใหญ่อยู่แล้วนานๆทีฉันจะตัวใหญ่แบบนี้ <laughs> ว้าวฉันก็คิดว่าจะเป็นทางตรงตลอดแต่มันมีช่องว่างแบบนี้ฉันต้องใช้วิธีหัวอัจฉริยะของฉันสักหน่อยนี่เป็นยังไงล่ะเท่ใช่ไหม
เก่งมาก skeleton
ฉันขอเอิมกระโดดข้ามไปได้ไหมนะไม่ได้นะสิ
อ่าได้ด้วยเก่งมาก skeleton
ฉันขอรอดไปเลยแล้วกันสไลด์ตัวไปหน่อยสิได้ไหมเอาทำไมอ่ะฉันฉันจะปีนหรือฉันจะรอดหรือฉันจะยังไงดีล่ะเนี่ยช่วยคิดหน่อยได้ไหม เอ้าไปแบบนี้แล้วกัน
โอ้
แฮมเบอร์เกอร์เต็มไปหมดแอปเปิลอีกฉันก็ชอบแหละแต่ฉันไม่อยากกินมันอ่ะ <laughs> ฉันก็ตัวเล็ก
ว้าว
พิซซ่าชิ้นใหญ่ของโปรดของฉัน
โอ้เป็น big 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 skeleton แล้วนะ โอ้ my god skeleton นายตัวใหญ่โคตรโคตรฮะผมไม่อยากกินพิซซ่าแล้วครับคุณครูผมไม่อยากตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ เอา อะไรของนายเนี่ยฮะพิกแมน
ผมไม่อยากอ้วนนะครับผมขอกินแต่แอปเปิลแล้วกันนะโอ้โหแล้วนายจะวิ่งรอดไหมเนี่ยตัวนายก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะไม่เป็นไรอ่ะ
แต่ฉันก็จะหมดแรงใช่ไหมตอบฉันหน่อยเดียวจะพี่แมนหยุดก่อน อะไรกันนี่แล้วฉันจะมีแรงกระโดดข้ามหรือเปล่านะทุกคนช่วยฉันด้วยว้าวเก่งสุดๆสุดท้ายแล้วฉันก็มาถึงโคตรเท่
We looking out for the opposition.
ว่าแต่ตอนนี้ท้องฉันร้องมากเลยฉันจะมีแรงกระโดดข้ามไหมนะโอ้นายมีแรงอยู่แล้วพิกแมนนายเก่งมากโอ้ my god ฮะ หรือว่าฉันก็ต้องกินมันแหละเพราะไม่งั้นฉันก็จะไม่มีแรงนี่มาถึงโอ้ไส้แห้งพอดีทุกคน ทุเรศมากเลยพิกแมนไม่ไหวไม่ไหวคุณละปวดหมองอย่าทำแบบนี้นะทุกคนมันไม่ดี
พี่แมนฉันเสียสละพิซซ่า
ก็ได้ฉันกินก็ได้หนึ่งชิ้นอ่ะตัวนายกลับมาเหมือนเดิมแล้วขอบคุณมากเลยนะคิปเปอร์
ครูครับต้องขู่ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาก็ไปสิถ้าไม่ขู่นายก็ไม่ไปไงล่ะ
ก็ได้ครับ
ผมแบบ ต้องใช้เวทมนต์อีก แล้วล่ะนี
Only got six for real. We looking out for the opposition.
่
We don't do this for mass appeal.
โห เจ้าวิเทอร์
Mm, don't make me blast still.
นี่นายล่องหนได้เหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะ warp ได้ด้วยเลยนะ จะบอกให้ นี่เป็นไงล่ะ รวดเร็วทันใจละสิ ไม่ต้องกินอะไรสักอย่างเดียว เย้ ถึงแล้ว โอ้ เดี๋ยวฉันตามไปบ้าง โอ้โห นี่นาย นายตัวอ้วนขนาดนี้เหรอซอมบี้ ก็ใช่นะสิ ฉันกินเยอะขนาดนี้จะไม่ให้ฉันอ้วนได้ยังไง ก็เกมนี้มีอยู่ว่าวิ่ง ให้กินจนกว่าจะอ้วนไม่ใช่เหรอ โอ้โห เจ้าพิกแมนอะไรของนายเนี่ย เอ้ย น่าสงสารชะมัด เฮ้ย โอ้โห นี่นายกินไปด้วยเลยเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> โอ้ สุดยอดไปเลย ซอมบี้ โอ้โห ซอมบี้ตัวโคตรใหญ่ทุกคน ฉันจะกระโดดแล้วนะ อึ๊บ เออ เฮ้ย เป็นเด็กอ้วนนี่มัน ตุตาจริงๆเลย ว้าว โอเค เจอแบบนี้ฉันก็หายเหนื่อย เก่งมากเจ้าซอมบี้ โอ้ ตัวฉันกำลังจะแตกแล้ว ช่วยด้วย ไม่นะ ฉันไม่อยากลงไป อะไรของนายเนี่ยซอมบี้ เอาละคนถัดไปสลามครับผม ทำไมด่านของฉันมันมีแต่แอปเปิลแล้วเนี่ย กินแอปเปิลก็ได้ ฮะ เปลี่ยนสีได้งั้นเหรอ แอปเปิลเป็นพิษหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่นะ ว้าว สลาม ตัวนายเปลี่ยนสีได้ ก็ใช่นะสิ เป็นไงล่ะ ฉันกินแอปเปิลมาตลอดไง ตัวฉันเลยเปลี่ยนสีได้
Nice.
โอ้ ฉันต้องติดบอลลูนตรงหลัง <laughs> อะไรเนี่ย มาดูสลามกันเลยดีกว่าว่าเขาจะลอดช่องนี้ไปยังไง ว้าว เหินฟ้าไปเลยสลาม ฮะ ในสลามตกลงมา ที่พื้นหรือตรงไหนล่ะเนี่ย โอ้ สงสัยจะไปแล้วครับคุณครูสลามน่ะ เอาล่ะ เหลือใครล่ะ คิปเปอร์ละกัน มาครับผม ผมแล้วครับ โอ้ กระโดดไปเลยสิครับ รออะไรล่ะ เอาล่ะทุกคนจบแบบงงๆ วันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะ เจอกันใหม่นะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย